ปฏิจจสมุปบาทแห่งวิชชาและวิมุตติ โดยสังเขป กุณฑลิยปริพาชก ได้ทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ ข้าพเจ้าเป็นผู้ชอบเที่ยวไปตามหมู่บริษัทในอารามต่างๆ ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ เมื่อข้าพเจ้าเสร็จภัตกิจในเวลาเช้าแล้ว หลังจากเวลาแห่งภัตแล้ว กิจเป็นประจำวันของข้าพเจ้า คือเที่ยวไปจากอารามนั้นสู่อารามนี้ จากอุทยานนั้นสู่อุทยานนี้ ในที่นั้น ข้าพเจ้าได้เห็นสมณะพราหมณ์พวกหนึ่งหนึ่ง เป็นผู้มีการเปลื้องวาทะแก่กันและกัน ว่าอย่างนี้อย่างนี้ เป็นเครื่องสนุกสนานชอบใจ อานิสงส์ก็มี มีการติเตียนกันเมื่อกล่าวคาถานั้นๆอยู่ เป็นเครื่องสนุกสนานชอบใจก็มี ก็พระสมณะโคดมเล่า เป็นผู้อยู่ด้วยการมีอะไรเป็นเครื่องสนุกสนานชอบใจ ดูก่อนกุณฑลิยะ ตถาคตอยู่ด้วยการมีผลแห่งวิชชาและวิมุตติเป็นเครื่องสนุกสนานชอบใจ ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ ก็ธรรมเหล่าไหนเล่าที่บุคคลเจริญแล้ว กระทำให้มากแล้ว ย่อมทำวิชชาและวิมุตติให้บริบูรณ์ ดูก่อนกุณฑลิยะ โพชฌงค์7ประการแล ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ ก็ธรรมเหล่าไหนเล่าที่บุคคลเจริญแล้ว กระทำให้มากแล้ว ย่อมทำโพชฌงค์7ประการให้บริบูรณ์ ดูก่อนกุณฑลิยะ สติปัฏฐาน4ประการแล ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ ก็ธรรมเหล่าไหนเล่าที่บุคคลเจริญแล้ว กระทำให้มากแล้ว ย่อมทำสติปัฏฐาน4ประการให้บริบูรณ์ ดูก่อนกุณฑลิยะ สุจริต3ประการแล ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ ก็ธรรมเหล่าไหนเล่าที่บุคคลเจริญแล้ว กระทำให้มากแล้ว ย่อมทำสุจริต3ประการให้บริบูรณ์ ดูก่อนกุณฑลิยะ อินทรียสังวรแลที่บุคคลเจริญแล้ว กระทำให้มากแล้ว ย่อมทำสุจริต3ประการให้บริบูรณ์ ดูก่อนกุณฑลิยะ อินทรียสังวร อันบุคคลเจริญแล้ว กระทำให้มากแล้วอย่างไรเล่า จึงจะทำสุจริต3ประการให้บริบูรณ์ ดูก่อนกุณฑลิยะ ภิกษุในกรณีนี้ เห็นรูปที่น่าพอใจด้วยจักษุแล้ว ย่อมไม่เพ่งเล็งด้วยความโลภ ไม่หวังจะเอามาทนุถนอม ไม่ทำราคะให้เกิดขึ้น กายของเธอก็คงที่ จิตก็คงที่ ตั้งมั่นดีแล้ว หลุดพ้นดีแล้วในภายใน อนึ่ง เธอเห็นรูปที่ไม่น่าพอใจด้วยจักษุแล้ว ย่อมเป็นผู้ไม่เงอะงะ ไม่มีจิตตั้งอยู่ด้วยโทสะ มีใจอันความโกรธไม่ครอบงำแล้ว มีจิตไม่มาดร้ายแล้ว กายของเธอก็คงที่ จิตก็คงที่ ตั้งมั่นดีแล้ว หลุดพ้นดีแล้วในภายใน ในกรณีแห่งเสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ ธรรมารมณ์ ก็ตรัสไว้มีในเดียวกัน ดูก่อนกุณฑลิยะ เพราะเหตุที่ภิกษุเห็นรูปด้วยจักษุแล้ว เป็นผู้คงที่ มีจิตอันกิเลสไม่ครอบงำแล้ว ไม่มีจิตถึงความผิดปกติแล้ว ในรูปทั้งหลายทั้งที่น่าพอใจและไม่น่าพอใจ กายของเธอจึงคงที่ จิตของเธอจึงคงที่ เป็นจิตตั้งมั่นดีแล้ว หลุดพ้นดีแล้วในภายใน ในกรณีแห่งเสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ ธรรมารมณ์ ก็ตรัสไว้มีในเดียวกัน ดูก่อนกุณฑลิยะ อินทรียสังวร อันบุคคลเจริญแล้ว กระทำให้มากแล้ว อย่างนี้แล จึงจะทำสุจริตสามประการให้บริบูรณ์ ดูก่อนกุณฑลิยะ สุจริตสามประการอันบุคคลเจริญแล้ว กระทำให้มากแล้ว อย่างไรเล่า จึงจะทำสติปัฏฐานสี่ประการให้บริบูรณ์ ดูก่อนกุณฑลิยะ ภิกษุในกรณีนี้ ย่อมเจริญกายสุจริต เพื่อละกายทุจริต ย่อมเจริญวจีสุจริต เพื่อละวจีทุจริต ย่อมเจริญมโนสุจริต เพื่อละมโนทุจริต ดูก่อนกุณฑลิยะ สุจริตสามประการ อันบุคคลเจริญแล้ว กระทำให้มากแล้วอย่างนี้แล จึงจะทำสติปัฏฐานสี่ประการให้บริบูรณ์ ดูก่อนกุณฑลิยะ สติปัฏฐานสี่ประการอันบุคคลเจริญแล้ว กระทำให้มากแล้วอย่างไรเล่า จึงจะทำโพชฌงค์เจ็ดประการให้บริบูรณ์ ดูก่อนกุณฑลิยะ ภิกษุในกรณีนี้ ย่อมเป็นผู้พิจารณาเห็นกายในกายอยู่เป็นประจำ มีความเพียรเผากิเลส มีสัมปชัญญะ มีสติ พึงกำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกออกเสียได้ ย่อมเป็นผู้พิจารณาเห็นเวทนาในเวทนาทั้งหลายอยู่เป็นประจำ มีความเพียรเผากิเลส มีสัมปชัญญะ มีสติ พึงกำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกออกเสียได้ ย่อมเป็นผู้พิจารณาเห็นจิตในจิตอยู่เป็นประจำ มีความเพียรเผากิเลส มีสัมปชัญญะ มีสติ พึงกำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกออกเสียได้ ย่อมเป็นผู้พิจารณาเห็นธรรมในธรรมทั้งหลายอยู่เป็นประจำ มีความเพียรเผากิเลส มีสัมปชัญญะ มีสติ พึงกำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกออกเสียได้ ดูก่อนกุณฑลิยะ สติปัฏฐานสี่ประการอันบุคคลเจริญแล้ว กระทำให้มากแล้วอย่างนี้แล จึงจะทำโพชฌงค์เจ็ดประการให้บริบูรณ์ ดูก่อนกุณฑลิยะ โพชฌงค์เจ็ดประการอันบุคคลเจริญแล้ว กระทำให้มากแล้วอย่างไรเล่า จึงจะทำวิชชาและวิมุตติให้บริบูรณ์ ดูก่อนกุณฑลิยะ ภิกษุในกรณีนี้ย่อมเจริญสติสัมโพชฌงค์ อันอาศัยวิเวก อาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธะ น้อมไปเพื่อความปล่อยวาง ย่อมเจริญธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ อันอาศัยวิเวก อาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธะ น้อมไปเพื่อความปล่อยวาง ย่อมเจริญวิริยะสัมโพชฌงค์ อันอาศัยวิเวก อาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธะ น้อมไปเพื่อความปล่อยวาง ย่อมเจริญปีติสัมโพชฌงค์ อันอาศัยวิเวก อาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธะ น้อมไปเพื่อความปล่อยวาง ย่อมเจริญปัสสัทธิสัมโพชฌงค์ อันอาศัยวิเวก อาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธะ น้อมไปเพื่อความปล่อยวาง ย่อมเจริญสมาธิสัมโพชฌงค์ อันอาศัยวิเวก อาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธะ น้อมไปเพื่อความปล่อยวาง ย่อมเจริญอุเบกขาสัมโพชฌงค์ อันอาศัยวิเวก อาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธะ น้อมไปเพื่อความปล่อยวาง ดูก่อนกุณฑลิยะ โพชฌงค์เจ็ดประการอันบุคคลเจริญแล้ว กระทำให้มากแล้วอย่างนี้แล จึงจะทำวิชชาและวิมุตติให้บริบูรณ์ เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสดังนี้แล้ว กุณฑลิยปริพาชก ยกย่องชมเชยในพระธรรมเทศนา แล้วแสดงตนเป็นอุบาสก รับนับถือพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์เป็นสรณะจนตลอดชีวิต